แม่นิ่มอนง แม่ชอมยงนงเยา พี่บอกเลิฟอยู่หวังรวมเยา
เจ้าชู้
ฟังพี่เว้าแม่ตาหวาน
มาบอก love you พี่ต้อง love หนูไปนานๆรักจริงแล้วก็มาขอกันอย่าให้แจ่มจันทร์ต้องช้ำใจ
ทำไมเล่า พูดอย่างไม่แค่
อิจฉาเหลือเกิน
จะรักกันแค่เพียงคุณถ้าเจ้ามีใจเมื่อเจือจุนใช้นามสกุล ชิดไกล ขอจุ๊บหน่อยนะ
อุ๊ยตาบ้าพูดไม่อายถ้าให้พี่จูบอย่าเปลี่ยนใจ
ไม่ขอรักใคร นอกจากคุณ
เจ้าพี่ เจ้าพี่
โอ้ย
ทำอะไรไปคะ
ฟ้าหญิง
ปรยา
ไปหมิ่น นี่เราเปรียบเสมือนพี่น้องกัน
เขามีอะไรกัน
จะพูดจากันดีๆไม่ได้ ทำไมต้องใช้ลงไม้ลงมือ นี่เจ้ากำลังดูถูกพี่ นี่มันเรื่องอะไรกันเปงมิน
พูดอะไรวะ ไอ้สินทุ กูเปียงหมิ่นผู้นี้ ไม่เคยคิดสักนิด ว่ามึงจะเป็นพี่ของกู
ที่เจ้าพูดหมายความว่าอะไร
ทำไมกันเล่า ความจริงมี ข้ารู้ ทุกสิ่งอย่าง เพราะมึงไง ไม่ใช่ลูกของท่านพ่อตองบดินทร์
ฮะ
เจ้าพี่เพ่งเหม็นพูดอะไรไปคะ
แต่หาที่จริงแล้ว มึงมันก็ไอ้ลูกเก็บตก
หยุดนะ
กูไม่หยุด
พูดอะไรออกมาไปคะเจ้าพี่
ในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกัน พี่บอกให้เจ้าหยุด
กูไม่หยุด มึงมันก็แค่ไอ้ลูกเก็บตก
เจ้าพี่หยุดเถอะไปคะ
ไอ้เป้งหมิ่นอยากดังทำเหมือนระฆัง ถูกเคาะ มาว่าเราโดยเฉพาะ มาพูดเยาะ พูดยั่ว ภายในอกแทบพัง วันนี้คงยัง ไม่อยู่ เหมือนใครเอาหอก มาตอกหู เหมือนโดนตะปูตอกหัว
จะเกิดเรื่องใหญ่ให้ใจเย็นๆอย่างน้อยก็เป็นพี่น้อง ควรรักใคร ปลองดอง อย่าหมิ่นอย่ามองพูดมัว
เราสู้ทำใจ ให้เหมือนพระ เพื่อหวัง ชนะพวกมาร แต่ต้องมาถูก มึงลุกราน เหมือนคนพาล ปีนรั้ว ไอ้หมาเห่า ไปตองแหง
จะมากไปแล้วนะ
ให้มึงจะแซง มาเห่า พอเห่าตอบ มึงเข้า จะทำให้เรา พลอยชั่ว เวลาเห่า มึงเห่าชัด แต่เวลา ท้ากัดมึงกลัว
ไอ้สินทุ จะมากไปแล้วนะ
พระองค์ท่าน อย่ามีปัญหากันเลยนะพระองค์ท่าน พี่ช่วยห้ามหน่อยสิพระองค์ท่าน
เจ้าพี่เป็นมินกลับตำหนักไปเถอะเพคะ
นางนายก็เป็นพี่น้องกันนะพระองค์ท่าน
เฮ้ยคนเรา ทุกวัน มันชอบสำคัญตัวผิด เหมือนคนที่เดิน หลงทิศ มันชอบคิด ไปทั่ว แม้พอเข้าใกล้ น้องหญิง ก็ทำเป็นหญิงพยอง ทำเหมือนกิ่งกา ได้ท้อง ดูหรือไม่มอง เงาหวง
หยุดนะ
ให้กูคือแหวน เรือนทอง ที่เคยรับรองหัวเพชร สกุลอย่างมึง ไม่ถึงเกต เป็นได้แค่เศษตะกัว
พี่มิน
เจ้าพี่
กูคือมังกร เฝ้าแก้ว มึงมัน แค่แมว เฝ้าครัว
จะสั่งสอนเจ้า ในฐานะที่เจ้าเป็นน้อง
พระองค์ท่าน
ดูหมิ่นด้วยพี่
เจ้าพี่สินธุ
ถ้ายุทธศาสตร์ อาวุธ ของเจ้านั้นเก่งก็เข้ามา
พระองค์ท่านระวังตัวนะพระเจ้าค่ะ
เอาสิวะ
เจ้าพี่อย่าทะเลาะกันเลยไหมคะหม่อมฉันขอร้อง
อย่าทะเลาะกันเลยนะพระเจ้าค่ะพี่ช่วยห้ามหน่อยสิ ไม่กล้าห้ามมีด
เจ้าพี่หยุดเถอะไหมคะ สงสัย ไปสิ้น เจ้ามิ โชยา มันคือปัญหา คา ใจ เพราะราชครู ผู้ใหญ่ ให้แต่งกาย ชายล้วน ทั้งที่ใจ ใฝ่หา ปรารถนา ความรัก แต่ต้องรักนวล สงวนสัก พอต้อง ยึดหลัก สงวน อยากมอบกายมอบใจ ให้กับผู้ชาย มีค่า อยากร่วมหอ กับพี่นรธาแต่สักที่นัก ผิดส่วน ใต้ จิตสำนึก สะอึกสะอื้น ไม่ผิด เสียงคลื่นที่ควร ฉันเอง ให้ชื่อว่ามินโชยา ทุกวันนี้ ท่านพ่อ สั่งนักสั่งหนา ว่าให้กิริยาท่าทาง ให้เหมือนผู้ชายมากที่สุด ก็เพราะว่าด้วยว่า ตั้งแต่เด็กจนโต พ่อก็ให้ฉันมินโชยาผู้นี้ แต่งตัวเป็นชายมาตลอด พ่อในสำนักดาบน่ะ มีสิทธิ์ร่วมสำนักเป็นชาย เกรงว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้น แต่ถึงมินโชยาผู้นี้ จะแต่งตัวเป็นชาย แต่ใจของมินโชยานะ ก็ยังเป็นหญิงอยู่วันนังค่ำ หลงรัก ก็เพียงแต่พี่นรธา องค์ราชบุตร จะหาว่าใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ใฝ่รักจนเกินตัว แต่เรื่องของความรักน่ะ ใครจะห้ามหัวใจไว้ได้เล่า วันนี้ มินโชยาตั้งใจ ว่าวันนี้ จะไปขึ้นเฝ้าองค์นรธา ถึงไม่ได้ดวงใจ ก็ขอได้ใกล้ชิดสักนิดก็ยังดี
เมื่อรักมันเกิดออกฤทธิ์ ก็ คิดถึงนรธา ออกเอ๋ยคงมินโชยา ออกเอ๋ยคงมินโช ยาคิดถึงแต่หน้าของเธอคนนี้ รักนี้ มันมีอำนาจไม่อยากจะพลาด ไป จากพี่ บอดหน่อยเถิดพ่อคุณลาย บอดหน่อยเถิดพ่อคุณนายมาเป็นลูกเขย บ้านนี้สิพี่
องค์นรธา ยุบ พระราช ชมธรรมชาติ ยามเช้า เมื่อปลายฝน ต้นหนาว คงถึงคราว หาคู่ หญิงควรคู่ หลังสู่โค ก็คือปอก ประยาง แม่ยอด สตรี ที่มีค่า เราปรารถนา เขาอยู่
ถัดเนรมิต คิดได้ จะมอบหัวใจ โดยด่วน จะโคแนบ แอบเนื้อนวล เป็นทุกทุกส่วน ของเมนู อยากเป็นกระจก ส่องหน้า อยากเป็นผ้า ห่มนอน อยากเป็นฟูก อันอุ่นอ่อน อยากเป็นหมอน เคียงคู่ อยาก เป็นแหวน ประดับก้อย พี่อยาก เป็นสร้อย เนบสวง อยากเป็นทอง ของห่วง ที่ทำเป็นห่วง คลองหู อยากถอดหัวใจ ให้ทั้งดวง เธอจะ ได้รวง มาดู แผ่นดินคงมั่นมันนาเล ข้ารัชทายาท ผู้พี่นรธา พร้อมด้วยน้องท่านศรีอนุชาทั้งสองพระองค์ สินธุและก็เปียงหมิ่น แต่นิสัยทั้งสอง ต่างกัน ราวฟ้ากับดิน พูดถึง น้องสินธุ พร้อมด้วยเปียงหมิ่น ก็น่าหนักใจ แต่ที่หนักใจไปกว่านั้น ด้วยข้าพเจ้า นรธาผู้เนี้ย โบราณเขาว่ามีรักที่ไหนที่นั่นย่อมมีทุกข์ เช่นตัวข้าพเจ้า ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้หลงรัก พระน้องท่าน นั่นก็คือปรยา สตรีที่งามที่สุดของแผ่นดินม่านมันนาเล ถ้าหากพระบิดา ตองบดินทร์ สละราชบัลลังก์ ก็ต้องเป็นข้าพเจ้านรธาผู้นี้เป็นกษัตริย์สืบต่อไป มเหสีที่ข้าจะ มาเป็นคู่ควง ต้องคือน้องท่านปรยา นึกถึงความรัก อยากจะบอก แต่ก็ไม่กล้า
ถวายบังคมเพคะ อุ๊ย
อ้าว เจ้ามินโซยา เมื่อสักครู่นี้เจ้ากล่าวว่าอย่างไร
หม่อมฉัน
ถวายบังคมเพคะ มันหมายความว่ายังไง
หม่อมฉัน
ที่เจ้าเป็นชายเจ้าไม่ใช่หญิง
ไม่ใช่เพคะหาไม่ได้พระเจ้าค่ะหม่อมฉันน่ะเป็นผู้ชายแต่ว่าเวลาเข้าใกล้พระองค์ทีไรเนี่ยหม่อมฉันพูดผิดผิดถูกถูกประมาททุกทีเลยพระเจ้าค่ะ
มินชอยา
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามาวันนี้ เป็นคำสั่งของราชครู สั่งให้ข้าพเจ้านรธานเนี่ยไปพบเป็นการด่วน หรือว่าให้ข้าไปซ้อมฝีไม้ลายมือ วันนี้ข้ามีธุระนะ
หาไม่ได้เช่นกันพระเจ้าค่ะคือว่าไม่ได้มีคำสั่งของท่านพ่อ แต่หม่อมฉันเนี่ย มาขึ้นเฝ้าเองพระเจ้าค่ะ
มินชอยา ข้ามองเจ้าทีไร ใบหน้าของเจ้า เช่เหมือนอิรสตรี ถ้าหากว่าเจ้าเป็นผู้หญิง ข้าเชื่อได้ว่า ชายแผ่นดินคงม่านมันนาเล ต้องมอบใจให้กับเจ้าเป็นแน่
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันน่ะ ประมาทไปหน่อย
เจ้ามินโซยา มาวันนี้
อะไรล่ะพระเจ้าค่ะ
เจ้ามินโซยา มาวันนี้ น่า รักดีจริงแท้
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ
ใบหน้าเจ้าขาว สาวสาวยังแพ้ คงงาม ติดแม่ติดพ่อ แต่ดูหน้าอก คงเจ้าช่างอวบ ข้างใน มีบวบ หรือลูกระเบิดเนี่ย
พี่อย่า มาคิด หลายเถิด ฟังแล้วจะเกิด ชีโก
เจ้าแควน ลงตะวดหรือลงตะเฮง เจ้าแควนลงตะเฮง หรือลงตะหวด หรือลง ปูทวด วัดช้างให้
ถ้าอยากจะรู้ เปิดดูข้างใน ฉันมีหน่อไม้ สองหน่อ
พี่อยาก จะกินแกงส้ม พี่จะ ได้ดม ได้สด
จมูกพี่ชาย ไวเหมือนมด น้ำลาย จะหยด ลงหม้อ
นะขอ พี่ชิม กันสักหน่อย
ชอบของ อร่อยต้อง รอ
มินโชยา
หม่อมฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกเลยคะ
ตายแล้วพระองค์มีเรื่องใหญ่แล้วไปหมินกับสินทุ
อ้าว
กำลังทะเลาะกันใหญ่เลยเพคะ
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริง
มีโอกาสคงได้เจอกัน
เอารอนมด้วย
พระองค์รอหม่อมฉันด้วยสิพระเจ้าค่ะหม่อมฉันยังไม่ได้บอกความสำเรื่องสำคัญเลย พระองค์
เจ้าพี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ท่านพี่
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ขอเดชะเพคะ หม่อมฉันกับเจ้าพี่สินธุกำลังสนทนากันอยู่ แต่เจ้าพี่เปียงหมิ่นนะสิเพคะ เข้ามาหาเรื่องเจ้าพี่สินธุ ได้กล่าววาจาดูถูกถากถางเจ้าพี่ ว่าเจ้าพี่ไม่ใช่ลูกของเสด็จพ่อเพคะ
แล้วมันเป็นความจริงหรือเปล่าล่ะ
เปียงมิน เจ้าเจรจาอย่างที่ปรยาบอกหรือเปล่า ถ้าหากว่าเจ้าเจรจาแบบนั้นแล้วก็ ในฐานะที่เจ้าเป็นน้อง ไปซะ10 นิ้วของเจ้า ไปกราบขอเข้ามาสินธุเดี๋ยวนี้
ขอเดชะ เปียงมินผู้นี้ ได้ลั่นวาจาไว้ จะไม่นับถือมัน ถ้าหากให้เปียงมินขอโทษมันแล้วก็ ให้เปียงมินตายซะดีกว่า
เปียงมิน
นิสัยไม่ดี
ขอเดชะท่านพี่
สินธุ
ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจ ในคำพูดของน้องเปียงมิน ข้าพเจ้าสินธุ ขอกราบลาเข้าตำหนักชั้นใน ก่อนนะพระเจ้าค่ะ
พี่เข้าใจ เอาไว้มีโอกาส พี่จะคุยกับเปียงหมิ่นเขาให้
พระเจ้าค่ะ
เชิญเจ้าไปพักผ่อนเถิด
พี่ไปก่อนนะ
พักผ่อนนะเพคะไม่ต้องเป็นห่วงหม่อมฉัน
ข้าฉันทูลลานะพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันทูลลานะเพคะ
เดี๋ยวก่อน
เจ้าพี่มีธุระอะไรหรือเปล่าเพคะ
พี่ขอโทษด้วย พี่เอง มีเรื่องอยากจะเจรจากับเจ้าสักนิดหนึ่งปรยา ปรยารู้ดีใช่ไหม แผ่นดินของม่านมันนาเล ถ้าพระบิดาสละราชบัลลังก์ ก็คงจะต้องเป็นพี่นรธาผู้นี้ เป็นกษัตริย์สืบต่อ กับองค์สมเด็จพระบิดา
หม่อมฉันทราบดีเพคะ
พี่อยากจะเชิญเจ้า นั่งบัลลังก์เคียงคู่กับพี่ เป็นพระมเหสี เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของแผ่นดิน มันนาเล
หม่อมฉันขอพระทัยมาก ที่เจ้าพี่ทรงเมตตาหม่อมฉัน และให้เกียรติหม่อมฉันได้ถึงขนาดนี้ แต่ หม่อมฉันขอพูดกับเจ้าพี่ตรงๆนะเพคะ สี่ห้องหัวใจของหม่อมฉัน รักใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากเจ้าพี่สินธุเพียงผู้เดียวเพคะ หม่อมฉันทูลลา
ปรยา ปรยา มันเกิดความเศร้า ข่าว แทบสุด มันเกิดจุด ความเจ็บ น้ำตาต้องหยด กดเก็บ เหมือนถูกเขาเหน็บ ด้วยน้ำ เสมือน ดังไฟ ได้เชื่อ เสมือน ดังเสือถูกเชือด ความรัก กระอักเป็นเลือด เหมือนไฟที่เดือด รุกราม ปรยา ทำไมเจ้าตัดรอนแบบนี้